เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Cointofish กันอีกแล้วเนาะก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อนๆลงทุนนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะไต่ตอง ก็วันนี้นะเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้อยู่ก็น่าจะรอคลิปนะครับแล้วก็ผมจะบอกสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะตัวของ Cointofish นะครับได้เปลี่ยนเรื่องของสัญญาณเหรียญเปลี่ยนอะไรต่างๆนานานะครับตอนนี้ขึ้นทุกอย่างที่แรงๆไปนะครับตอนนี้ก็ balance แล้วราคาเหรียญ Cointofish นะครับอยู่ที่ 0.035 ราคาเข้าตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆซื้อตัวในตลาดนะอยู่ที่ประมาณ 16-17 เหรียญนะครับก็ราคาถือว่าน่ารักพอสมควรนะก็นี่นะครับคูณกับ 33 ประมาณ 560 บาทนะครับ จากแต่ก่อนราคาตัวเป็นพันใช่ไหมตอนนี้ราคาเหลือ 560 แต่เพื่อนๆต้องดูรายรับด้วยนะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับไปหน้า Cointofish ใครที่จะเข้ามาใหม่นะครับอย่างแรกอ่ะเพื่อนๆก็สบายใจหายห่วงและเรื่องของ rug pull หรือเรื่องของเว็บจะปิดนะครับเว็บมันไม่ปิดอยู่แล้วแหละเพราะว่าผมไปดูใน Telegram มาเขาก็ ทางผู้พัฒนา dev อะไรก็ตอบสนองดีนะครับเกมนี้ dev เป็นคนสเปนนะครับย้ำอีกหนึ่งทีโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน ตัวของผมนะครับตอนนี้ผมมี3ตัวรายได้นะครับตอนนี้ตัวละ1เหรียญเลยอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าถามว่าผมขาดทุนไหมก็ขาดทุนนะเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรา ลงทุนไปแล้วอ่ะเราอย่าไปคิดอะไรมันมากนะครับก็สนุกกับการลงทุนดีกว่านะแล้วก็ตัวเกมอ่ะผมรู้สึกว่าภาพหรือว่าเซิร์ฟเวอร์มันก็ลื่นดีแต่แค่ผมไม่ชอบเรื่องการปรับ reward นะครับตอนแรกปรับมา ปรับ1ครั้ง2ครั้งนะครับอันนี้คือครั้งที่3ก็เหลือ4ถ้าปรับอีกทีก็เหลือ2ถ้าปรับอีกก็ไม่มีแล้วนะครับไม่ต้องมาเล่นมันแล้ว นั่นแหละ rug pull จริงๆนะครับก็เหลือ4เลเวลไม่มีความหมายแล้วนะครับเพื่อนๆตอนแรกเลเวล ขึ้น1เลเวลนะครับเราจะได้เรื่องของปะการัง2นะครับมันจะบวกทีละ2ขึ้นไปเรื่อยๆจนเราถึงเลเวล6นะครับก็เป็น12ใช่ไหมจริงๆระบบนั้นนะผมชอบมากเลยนะครับแต่ตอนนี้เขาอะ เลเวลไม่มีผลละก็ใช้ในเรื่องของปะการังนะครับที่ตัวเนี้ย ใช้ในเรื่องของระดับนะครับที่มันได้ สาหร่ายนะครับแล้วก็โบนัสเนี่ยตรงนี้นะ4 <laughs> วันหนึ่งนะครับเราก็จะเฉลี่ยแล้วได้อยู่3ได้ตัวละ1เหรียญวันนี้ผมก็เลยคิดว่าไอตัว balance ของผมมันเหลือไง ก็จะมาซื้อตัวเพิ่มนะครับทั้งหมด ตามเท่าที่ได้นะเพื่อนๆแล้วก็อาหารผมก็มีนะครับตอนนี้สาหร่ายอ่ะเพื่อนๆอ่ะให้ไปเถอะนะครับ EXP ไม่มีความหมายละตอนแรกเกมผมยอมรับว่าทำดีนะครับอะไรว่าดีก็ว่าดีไปเนาะอะไรที่เสียก็เสียเพื่อนๆลองคิดดูดิก็ตอนแรกเลเวลมีความหมายนะครับขนมปังอ่ะเป็นอะไรที่ rare สำหรับเรื่องของเลเวลเลยนะเพราะมันบวก15 EXP นะครับแต่ตอนนี้ให้สาหร่ายไปเถอะ เราก็ได้4 reward เหมือนเดิมอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูตลาดกันนิดนึงแล้วกันนะครับร้าน shop ตอนนี้เพื่อนๆอ่ะกังวลไม่ต้องกังวลใจในเรื่องของเหรียญเก่าเหรียญอะไรนะสัญญาณอะไรนะครับสามารถซื้อได้ ผ่าน PancakeSwap แล้วก็ PooCoin เลยตรงนี้เขาก็มีคลิกตอนแรกไม่มีนะ แล้วก็สามารถ add เข้าไปในเรื่องของ MetaMask ได้นะครับ ตอนนี้ราคาไข่นะครับปกติเลยนะก็อยู่ที่ 74 นะครับ ไปซื้อในตลาดดีกว่าเพื่อนๆ ไม่ต้องสุ่มนะครับ 2 อันนี้ตัดทิ้งกากบาทนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วเวลาเราหาอาหารก็ราคาเบ็ดก็ลดลงนะครับ ตอนแรก 30 นะครับ ตอนนี้เหลือ 9 ก็ถือโอเคอยู่นะ อะไรมันก็ปรับไปตามกัน ไม่ใช่ว่าเราปรับ reward แล้ว ราคาไอตัวไข่ไอตัวเบ็ดเท่าเดิมเนี่ยมันก็น่าเกลียดนะครับหิวเงินเกินถ้าพูดถึงอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดนะครับ ตลาดผมได้มาเช็คคร่าวๆแหละ ราคาก็ น่ารักพอสมควรนะ ตอนนี้บางคนเขาก็ตั้งทิ้งไว้ยาวอ่ะ เขาก็ลืมมาแก้นะเพื่อนๆ แต่เราไปดูราคาต่ำที่สุดดีกว่านะครับ มีคนเหมาไปแล้ว ไอตัว 400 485 นะครับ จริงๆเรารอก็ได้นะ เรารอจังหวะดีๆนะครับ ก็ฟังผมโม้ไปก่อนก็ได้นะ พูดถึงตัวเกมไปก่อน เราไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบซื้อ ไม่ต้องรีบอะไรนะ เลเวล1 เลเวล2 ที่ผมบอกไม่มีความหมายนะครับ เลเวล1ก็ได้4 reward เหมือนเดิม เลเวล2ก็ได้4เหมือนเดิมนะเดี๋ยวดูเลเวล2 ตอนแรกมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เห็นป่ะเพื่อนๆได้4เหมือนเดิม <laughs> เศร้าใจนะครับ ผมชอบนะ ในเรื่องของ detail ตัวเกมหรือว่ากราฟิกเกมอะที่มันเลื่อนได้เพื่อนๆ อย่างที่ผมย้ำไปคลิปก่อนหน้านั้นอะว่าเกมอื่นๆเพื่อนๆเห็นการ์ดไหม การ์ดมันไม่สามารถแบบเล่นกับเราได้นะไอเนี่ย เราอ่ะมามองหน้าหน่อยสิซูมมันเข้าไปเห็นไหมมันเหมือนเกมเกมหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ ถ้าใครเคยเล่นเกมใน Steam อะนะครับที่เราเป็นเอเลี่ยนอะนะแล้วเราก็แต่งตัวละครนะครับเราไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราลอง refresh อีกหนึ่งรอบนะครับ ปึ๊บอาจจะได้ตัวถูกๆนะ500อ่ะถ้างั้นซื้อเลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน มันคงจะไม่มีคนขายถูกกว่านี้แล้วล่ะ เรียบร้อยนะนี่พอเรากดซื้อนะครับมันก็จะขึ้นคนอื่นก็จะเห็นแบบนี้นะเพื่อนๆก็ขายออกนะครับก็ตลาดซื้อขายก็คล่องอ่ะมันก็มีคนอย่างผมอ่ะที่ซื้ออ่ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วอาหารก็ให้แล้วด้วยโอเคนะครับประหยัดเรื่องของอาหารไปอีกตอนนี้ผมเหลือ450ไม่ได้เพราะตัวมันถูกสุดน่าจะ485นะครับ ถ้ามีคนขาย450นี้น่าจะดึงออกไปคนน่าจะดึงเร็วเพื่อนๆแล้วก็ระยะการคืนทุนนะครับถ้า เราซื้อมานะเพื่อนๆ1เดือนเท่าเดิมผมลองคำนวณแล้วนะครับ ROI เกมนี้ถ้าซื้อราคานี้นะเพื่อนๆย้ำนะครับอย่าไปเปิดไข่นะเปิดไข่จะเป็น2เดือนนะครับเนี่ย500เนี่ยนะเพราะเดือนนึงเราจะได้ไอตัวปะการังนะครับก็500ก็เท่าตามที่มันตั้งไว้เนี่ยแหละไอคนที่มันตั้งขายตัวเนี่ยมันก็คิดเรื่องของตลาดไว้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆราคาก็น่ารักนะครับอ่ะโอเคพูดน่ารักไปเยอะละ ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลยนะเราก็ไม่ได้ตังค์ด้วยเกมนี้นะครับมัวแต่จะซื้อตัวเพิ่มเดี๋ยวผมก็ไปซื้อเพิ่มมาเพื่อนๆนะอาจจะไม่ได้ถอนนะเกมนี้ดูทรงนะครับอ่ะผมอ่ะอีก6วันอ่ะน่าจะ มีโอกาสนะครับอีก6วันน่าจะเก็บได้เท่าไหร่วะอ่ะดูเครื่องคิดเลขหน่อย ตีเป็นเลเวล2หมดเลยก็ได้เนาะ common นะครับ0อันนี้ใส่ไป อ่ะ 3.5 อันนี้ไม่รู้นะ ผมใส่ค่านี้ไปแหละ4ตัวนะครับ มันก็เอา <laughs> บอกว่าตัวละเหรียญอยู่เลยนะครับอ่ะ3เหรียญนะเพื่อนๆ ก็อีก 7 วันนะครับ จะได้อยู่ที่ 24 เหรียญโอเค ไม่น่าเกลียดนะ ก็คืออีก 6 วันที่นับต่อไปเนี่ย ผมจะได้อยู่ 24 เหรียญ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ตามนี้เลย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ราคาเหรียญอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ ก็ใครที่ไปเช็คราคาก็เป็นเวอร์ชัน2 นะครับ Cointofish อย่าไปดูเวอร์ชัน1 นะ อย่าไปซื้อผิดเด็ดขาดนะครับ ทางที่ดีก็เข้ามาหน้าเว็บนะ แล้วก็ Copy สัญญาณไปก่อน โอเค ตรงนี้นะครับ เพื่อกันความผิดพลาดนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับของ Cointofish เรื่องของ rug pull อะไรก็ไม่มีแล้วนะ แต่เรื่องของการปรับ reward ที่ผมไม่ชอบเฉยๆนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบายจ้า